ครับตอนนี้ก็คือ แบตเราหมดนะครับ คือแบตตัวกลอนหมดแล้วถ่านหมด วิธีแก้ก็คือ นำสายชาร์จนะครับ ต่อปลั๊กหรือถ้าใครมี power bank ก็เอา สายเสียบกับ power bank แล้วก็มาต่อได้ที่ตูดของตัวเครื่องได้เลยนะครับ ใช้คีย์การ์ดเข้าได้นะครับ นี่ก็เปิดได้แล้ว ครับผม สแกนลายนิ้วมือได้ปกติ ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตวิธีการใส่ถ่านหลังจากที่เราเปิดประตูได้แล้วนะครับ การเปลี่ยนถ่านก็คือจะมี น็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ไขควงในการไขออก ใช้ไขควงปกติทั่วไปเลยนะครับ หมุนออกได้เลย นี่นะครับ ก็จะเป็นถ่าน 2A นะครับถ่าน AA สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ได้เลย โอเคครับ หลังจากถอดเสร็จแล้วก็ เปลี่ยนถ่านนะครับถ่านตัวนี้ก็คือซื้อจากเซเว่นทั่วไปได้เลย เป็นถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับ ถ้าให้แนะนำก็ให้เป็นถ่านตัวสีทองเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ตอนนี้ ตัวนี้ถูกติดตั้งไปประมาณ 6 เดือน 6 เดือนนะครับ 5-6 เดือนแล้ว ถ่านก็เพิ่งจะหมด ครับ
เพิ่มแล้วเพิ่มอะไรมาอีกต้นที่ตาบอก
ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เรียบร้อยครับ วิธีการเปลี่ยนถ่าน